โอเค สวัสดีครับ Good evening, everybody. ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ในเวลาค่ำๆแบบนี้นะครับ ต้องใช้คำทักทายกันว่า good evening นะฮะ ถูกต้องแล้วนะครับ มองดูนาฬิกาตอนนี้ก็เกือบทุ่มครึ่งแล้วนะฮะ It's almost half past seven นะครับ ต้องใช้คำว่า good evening ห้ามใช้ good night นะฮะ good night ใช้ในเวลาจะลากันเข้านอนนะครับ เจอหน้ากันตอนค่ำๆแบบนี้ตั้งแต่หลัง6โมงเย็นไป good evening ถ้าเจอหน้ากันปุ๊บพูด good night ปุ๊บ นั่นเท่ากับว่าคุณจะไม่คุยอะไรกันเลย ลากันกลับบ้านนอนแล้ว อันนั้นใช้ไม่ได้นะฮะ ถ้าจะจากกันตอนกลางคืน ค่อยพูดว่า good night หรือ have a good dream หรือ have a nice dream อันนี้ก็ว่ากันไป เจอกัน good evening นะตั้งแต่6โมงเย็นต้นไปนะฮะ ถ้าเจอกันตอน5โมงยังไม่6โมงก็ยังต้องพูด good afternoon อยู่นะฮะตั้งแต่เที่ยงวันจนถึง6โมงเย็นต้องเป็น good afternoon ถึงแม้จะเป็นตอนเย็น ในคนไทยเราเนี่ยในภาษาไทยเนี่ยเราจะชอบพูดกันว่าสวัสดีตอนเย็น เพราะตอนเย็นของคนไทยเนี่ยนะครับ ก็คือ4โมง5โมงเย็นเนี่ยก็เริ่มเย็นแล้ว เป็นความเข้าใจผิดนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรก็คนไทยกับฝรั่งก็อาจจะคิดไม่เหมือนกันนะครับ มองต่างกันเล็กน้อยนะครับ ของฝรั่งเขาเป็น afternoon แต่ถ้ามันเย็นมากๆก็อาจจะพูดว่า good before evening อย่างนี้ได้ฮะสวัสดีก่อนค่ำนะสักตอน5โมงเย็นไปแล้วอะไรเงี้ยนะโอเค คือจริงๆแล้วเนี่ยผมจะมาเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆจากคลิปแรกนะฮะจริงๆหลังจากที่ถ่ายทำคลิปที่หนึ่งไปแล้วเนี่ยหลังจากนั้นมันจะมีไปในสถานที่อื่นๆอีกพอสมควร แต่ว่าเรายังตัดต่อไม่เสร็จนะครับ เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าไม่อยากทิ้งช่วงให้ไปนานๆ ก็เลยอยากจะมาเพิ่มเติมสอดแทรกนะครับ ส่วนที่อยากจะใส่เพิ่มเติมลงไปแล้วเดี๋ยวรอคลิปที่ต่อจากคลิปแรกเนี่ยหลังจากนี้ไปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะก็อยากจะมาแนะนำคำอะไรบางคำอย่างเช่นกรณีของคำที่ผมพูดว่า excursion นะฮะมันมีประเด็นอยู่นิดหนึ่งนะฮะลายมือเดี๋ยวผมจะดูตรงลูกศรที่ชี้นะฮะโอเคคำนี้ผมออกเสียงว่า excursion ซึ่งมันเป็นการออกเสียงแบบคนอังกฤษนะฮะ excursion แต่ว่าถ้าเราจะออกแบบคนอเมริกันหรือคนอังกฤษบางกลุ่มบางพวกอาจจะออกเสียงว่า excursion excursion นั่นก็คือตัว C เนี่ย มันจะออกเสียงเป็นกอไก่ excursion ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งสองอย่างเป็น excursion เหมือนในคลิปแรกหรือ excursion ก็ได้ไม่เป็นไร เข้าใจได้ตรงกันความหมายเดียวกันนะครับ มันมีหลักการอยู่ตรงที่ว่าถ้าหน้าตัว C นะฮะ ออกเสียงเป็นเสียง X หรือเสียง S นะฮะ เสียงของตัว C มันจะกลายเป็นกอไก่ ผมให้ดูอีกคำหนึ่ง คือคำว่า excuse me เช่นเดียวกันเลย หลักการเดียวกันเลยนะฮะ คำนี้เรารู้จักดีอยู่แล้วข้างล่างนะ excuse me เวลาพูดออกเสียงเป็น excuse, excuse me เวลาที่เราขออนุญาตใครที่เราจะเริ่มต้นบทสนทนา ขอให้เขาช่วยเหลืออะไรบางอย่าง เราจะรู้จักคำนี้กันอยู่แล้ว ขอโทษนะครับ ขออนุญาตนะครับ อะไรประมาณนี้นะ excuse me ไม่ควรจะออกเสียงว่า excuse me คิวทุกคนมีอยู่แล้วนะ ไม่ใช่ excuse แบบนั้น excuse me excuse นะฮะ โอเค ประมาณนี้เลย เพราะฉะนั้นเวลาเจอเสียงเป็นประมาณนี้ X แล้วมีตัว C ตามหลังจะออกเสียงเป็นกอไก่นะฮะ ประมาณนี้ ทีนี้มันก็จะมีประเด็นว่าอาจจะมีคำอื่นที่มีความคล้ายกันอีก ซึ่งอยากจะให้รู้ไว้เป็นนะฮะ ประโยชน์ เวลาที่จะไปพูดออกเสียงภาษาอังกฤษนะฮะ เพราะมันไม่ได้มีแค่ตัว C นะฮะ อันนี้มันจะรวมไปถึงกรณีของตัว K นะฮะ ตัว K ตัว P ตัว T อันนี้มีถึงตัว Q ด้วย ตัว Q จะมี U อยู่ด้วยอ่ะนะฮะ ทั้งสี่ตัวนี้นะฮะ พวกนี้เมื่อเราเจอเสียง X นำหน้าหรือเสียง S นำหน้า จะเปลี่ยนเป็นอะไรหมดเลย เปลี่ยนจากเสียงเดิม ปกติตัว K เนี่ยมันคือคอควายใช่ไหม S ก็คือซอโซ่หรือสอเสือ T คือทอทหารใช่ไหมฮะ QU ก็เป็นคอกับวอ แต่ออกเสียงเป็นคุอย่างนี้นะฮะ โอเค ให้ดูตามนี้นะฮะ เราจะให้ดูเป็นเสียงเดิมและบวกกับเสียงใหม่ ที่มันจะต้องเปลี่ยนไปนะครับ นักเรียนเห็นไหมฮะ มองเห็นไหมครับ โอเค ตามนี้เลยครับ เสียง K จากคอควายจะเป็นกอไก่ เสียง P จากพอพานจะกลายเป็นปอปลา เสียง T จากทอทหาร หรือเสียงถึเนี่ยจะเป็นเสียงตอเต่าทันที ส่วนเสียง Q ที่เป็นเสียงคุก็จะกลายเป็นเสียงกุนะฮะ อย่างนี้เป็นต้น เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูอย่างนิดอย่างหน่อย หลักการคืออะไรฮะ หลักการคือเมื่อตัวเหล่านี้อยู่หลังเสียง X หรือ S นะฮะ เสียงเป็นเสียงซอ เสียงสอ นะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวดูตรงที่ขีดเส้นใต้นะฮะ ลูกศรชี้ โอเค อย่างคำนี้นะฮะ sky ท้องฟ้า sky ไม่ใช่ sky เห็นไหมฮะ เสียงจะแข็งขึ้น ตัว K เป็นกอไก่ spend spend ไม่ใช่ spend spend ตัว P ปอปลานะฮะ และอีกตัวหนึ่งคือ star star ดวงดาวนี่เอง star นะ ที่เราเรียกกัน star star มีใครออกเสียงสตาร์ไหม สตาร์ไม่ใช่นะ ต้อง star นะ พูดเร็วเป็น star ดวงดาว อย่างนี้เป็นต้น สังเกตสิ่งที่เหมือนกันคืออะไร ข้างหน้าจะมีเสียงสอ เสียง S นำหน้า ทำให้เสียง K เสียง P และเสียง T นั้นเพี้ยนไปจากเดิมนะครับ อย่างเงี้ย ผมขอยกตัวอย่างตัว QU ตัว Q สักคำหนึ่งแล้วกัน เอาที่นึกออกนะ ถ้าเป็นกรณีของตัว Q นะครับ ตัว Q แล้วดูเสียงเวลาผมสะกดนะฮะ โอเค ให้ดูตรงลูกศรชี้นะครับ ถ้าคุณอ่านปกติแบบไม่เน้นเสียงมันจะเป็น squeeze ใช่ไหม squeeze แต่ถ้าออกเสียงให้เป็น native speaker ก็คือพูดแบบเจ้าของภาษาก็จะออกเสียงว่า squeeze คำนี้ค่อนข้างจะลึกด้วย เพราะตัวเสียงตัว Z ข้างหลังจะมีลากเสียงยาวกว่าเสียงตัว S ธรรมดา ก็จะเป็น squeeze นะ squeeze การบิดหรือการแบบว่าบีบอะไรบางอย่างนะฮะ squeeze โอเค ประมาณนี้ โอเค อันนี้คือสืบเนื่องจากคำว่า excursion นะครับ ผมพูดไปยาวเลย ไปต่อแบบเยอะๆ เลยอะนะฮะ ทีนี้ก็จะมีประเด็นอีกเรื่องหนึ่งคือคำว่าวันหยุดยาว จริงๆ ถ้าเราแปลแบบภาษาง่ายๆ คือ long holiday long holiday นี่คือวันหยุดยาว holiday คือวันหยุดใช่ไหม แต่มันมีคำประกอบบางคำที่เป็นคำคุณศัพท์มาใส่หน้าคำว่าวันหยุดให้มันมีความหมายแปลว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันหยุดที่สำคัญทางศาสนา หรือวันหยุดที่เป็นวันหยุดประจำชาติอย่างเงี้ยนะฮะ วันหยุดที่คนทั่วๆ ไปจะได้หยุดกันทั้งประเทศ ในที่นี้ผมก็จะขอพูดถึงคำว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์ก่อนนะฮะ วันหยุดนักขัตฤกษ์นะฮะ เราเอาคำว่า holiday ตั้งไว้ก่อนนะครับ จริงๆ ผมคิดว่าถ้าบอกไปเนี่ย ส่วนใหญ่จะรู้ว่ามันคืออะไร แปลแล้วเนี่ย แปลได้นะ เดี๋ยวจะพยายามเขียนให้ตรงกับเสียงนิดนึงนะฮะ โอเค อย่างคำนี้ นะฮะ Public holiday, public holiday คำว่า public คำนี้ปกติแปลว่าสาธารณะนะฮะ สาธารณะ ถ้าเอาไปวางไว้หน้าคำใดก็จะมีความหมายว่าเป็นสาธารณะ เช่น public holiday วันหยุดสาธารณะ แปลได้ตรงกับคำว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็ได้ public holiday นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนคำว่า public ไปเป็นอีกคำหนึ่งคือคำนี้ บางคนอาจจะรู้จักนะฮะ บางคนอาจจะไม่รู้จักนะฮะ โอเค เสียงมันจะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขอเทียบเสียงที่มันเหมือนกับเจ้าของภาษาที่ใกล้เคียง คือคำนี้นะครับ Official holiday, official holiday คำว่า official แปลว่าเป็นทางการ ที่เป็นทางการ official มารวมกันกับคำว่า holiday official holiday ก็คือวันหยุดที่เป็นทางการ แปลได้ประมาณเท่ากับว่าวันหยุดยาวหรือวันหยุดที่สำคัญ นักขัตฤกษ์ก็ได้เหมือนกัน official holiday นะฮะ official นะฮะ ก็เหมือนคำ office สำนักงานแหละ แต่เติมคำว่า cial ลงไป official holiday วันหยุดที่สำคัญสำคัญ ถ้าเป็นวันสำคัญทางศาสนา คำว่าศาสนา ภาษาอังกฤษเรียกว่า religion บางท่านก็น่าจะรู้จักนะฮะ ทราบใช่ไหมฮะ คำว่าศาสนานะครับ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวจะให้ดูเสียงนะฮะ โอเค มันจะมี ในมือผมนี่ แหม ขี้เกียจรอตัดต่อ เขียนเอาเลย แล้วให้ดูเลยดีกว่า ง่ายดี ไม่ต้องรอนานนะฮะ Religion, religion, religion ศาสนานะฮะ The religion of Thai people is Buddhism อย่างเงี้ย ศาสนาของคนไทยเราก็คือศาสนาพุทธ Buddhism นะ religion คำว่า religion เป็นคำนามนะฮะ ถ้าเราจะไปประกอบหน้าวันสำคัญให้แปลว่าวันหยุดสำคัญทางศาสนา ก็จะเปลี่ยนคำว่า gion ตัวนี้นะฮะ religion ตัวเนี้ย ให้กลายเป็น jous จากศาสนาก็จะแปลว่าทางศาสนา ในภาษาอังกฤษให้เปลี่ยนเป็น religious นะฮะ โอเค วิธีการเปลี่ยนเปลี่ยนยังไง สังเกตดูนะฮะ เสียงก็จะกลายเป็น สอเสือข้างหลัง แล้วเพิ่มความหมายไปนิดนึง คือเติมคำว่าทางลงไป ในภาษาไทยใช้คำว่าทางหรือเกี่ยวกับที่เป็นเรื่องนี้อย่างเงี้ยนะ อ่ะก็คือคำนี้ religious นะเห็นไหม religious holiday วันหยุดทางศาสนาอย่างนี้นะโอเค religious public holiday เราสามารถเอาไปประกอบเป็นคำเรียงกันได้เป็น religious public holiday religious official holiday ก็จะแปลว่าวันหยุดที่สำคัญทางศาสนา อย่างนี้ก็ได้นะฮะโอเคอ่ะโอเค ประมาณนี้ นี่คือคำศัพท์ที่สืบเนื่องมาจากวันนั้นนะฮะ อีกสองคำก็คือคำว่าเดินทางนะฮะเดินทาง ถ้าออกเสียงแบบเจ้าของภาษานะครับ ที่ไม่ใช่คำว่า excursion ก็คือคำนี้ที่เรารู้จักกันดีนะฮะ travel travel เดินทางนะฮะเอาแบบฝรั่งคือ travel คือผมพูดแบบคนไทยไง ผมบอกว่า travel travel นะฮะถ้าให้ถูกต้องจริงๆคือ travel เสียงตัว V เนี่ย มันจะมีเสียงวอแหวนผสม for นิดๆ เวลาพูดมันจะต้องเอาฟันเนี่ยไปติดเอาลิ้นเนี่ยติดกับฟันบน แล้วพ่นออกมาเบาๆ travel travel นะฮะยากนิดหนึ่งต้องฝึกนะครับอ่ะคำว่า travel เนี่ย <coughs> นิยมใช้เป็นคำกริยา เป็นกริยานะฮะเราจะพูดเป็นประโยคเงี้ย <coughs> บอกว่าฉันอยากจะเดินทางไปไหนสักที่อย่างเงี้ย คุณก็ต้องพูดประมาณว่า I want to travel to Europe อย่างเงี้ยนะฉันอยากเดินทางไปยุโรป I want to travel to Europe Nick wants to travel in Thailand นิกอยากมาท่องเที่ยวในเมืองไทย เดินทางในเมืองไทย travel ใช้เป็นกริยานะฮะส่วนคำว่า trip trip เนี่ยมันเป็นคำนามนะฮะมันแปลว่าการเดินทาง ไปออกทริปกันดีกว่า ออกทริปออกทัวร์นะประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นคำว่า trip เนี่ยมันจะใช้แบบคำนาม เราจะไม่ใช้ trip อย่างกริยา คุณไม่สามารถพูดว่า I want to trip in Thailand ไม่นิยมนะไม่นิยม I want to trip to the USA เงี้ย เราต้องเปลี่ยนจาก trip เป็น travel แทนในตำแหน่งคำที่จะต้องเป็นคำกริยานะครับ เพราะฉะนั้นอย่างคำว่า trip จะนิยมใช้ในกรณีที่เป็นคำนามให้ออกมาบวกเป็นประโยคว่า I want to have a trip นะ This trip is very enjoyable อย่างนี้เอา trip มาใช้เป็นคำนามซะแปลว่าการเดินทาง การท่องเที่ยวนะฮะ trip โอเคประมาณนี้ ผมใช้เวลามามากพอสมควรนะ ประมาณ 10 กว่านาที คิดว่าคงจะได้อะไรมากพอสมควร ยังไงเดี๋ยวจะเอาไปลงเป็นคลิปที่สองให้นะฮะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติม ผมจะไปตามเก็บให้อีกทีแล้วกัน โอเค งั้นก็ขอบคุณมากที่เปิดเข้ามาดูนะครับ Thank you for watching. See you again next time and next trip.